ฮัลโหล ก็สวัสดีนะครับ ผมนายแพทย์สุรเชษฐ์สิริพงศกุลนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับการทำอัลตราซาวด์ upper abdomen โดยวิดีโอนี้จะเป็นการ practice สาธิตให้ดูนะครับ เรื่องการทำอัลตราซาวด์ของ upper abdomen นะครับ demonstration แรกก่อนนะครับ step แรกที่คลิปแรกที่เราจะสอนกันก็คือการเปลี่ยนหมุน probe นะครับ โดยเราจะสาธิตในท่า midline abdomen นะครับ ให้ฝึกในท่า transverse ปรับเป็น sagittal plane นะครับ โดยจะใช้วิวของ aorta ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเราวาง plane นี้นะครับ ก็คือ transverse ใต้ต่อไอตัว subxiphoid ลงมานะครับ แล้วก็จะเห็น plane ของ ไอ วี ซี aorta แล้วก็ spine นะครับ ไอ วี ซี อยู่เยื้องซ้ายเยื้องขวานะครับ aorta อยู่เยื้องซ้ายของคนไข้นะครับ แล้วก็เราจะเอา aorta มาวางไว้กลางจอนะครับ แล้วเดี๋ยวเริ่มทำนะครับ เมื่อเราต้องการจะทำให้แนว transverse กลายเป็นแนว sagittal นะครับ ก็คือหลักการก็คือเราจะต้องเอาสมมุติเราจะเล็งที่ aorta ให้เป็นแนวยาวใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอา aorta มาอยู่ตรงกลางจอนะครับ แล้วจากนั้นก็บิดตั้งฉากกับตัว aorta ที่อยู่กลางจอเนี่ยให้เห็นเป็นในแนวยาวนะครับ อย่างนี้นะครับ ดูที่มือแล้วก็ดูที่อัลตราซาวด์นะครับโอโอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม demonstrate ในท่าแรกเลยนะครับ ในท่าแรกเนี่ยเราสตาร์ทคนไข้ให้นอนหงายนะครับ เราสตาร์ทที่ epigastrium นะครับ ท่าแรกที่จะสอนก็คือท่า sagittal วางแนวตั้งนะครับ อยู่บริเวณให้สังเกตตัวตุ๊กตาตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณ subxiphoid นะครับ วางแนวตั้งอย่างนี้นะครับ structure ที่เราจะเห็นใน plane นี้ก็คือได้แก่ตัว heart นะครับ heart ซึ่งจะอยู่ข้างบนนะครับ เราต้องชอนบิดบิด probe ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ เราจะได้เห็น heart ชัดเจนในวิวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะเจอเส้นเลือดใหญ่ สอง อันก็คือ หนึ่ง aorta นะครับ แล้วก็ ไอ วี ซี ซึ่งเราก็ต้องมีความรู้จัก anatomy ของตัว heart กับ ไอ วี ซี โดย positioning ของของทั้งสองตัวนี้ต่างกันนะครับ โดยเราจะพบว่าตัว ไอ วี ซี เนี่ยจะเยื้องมาด้านขวานิดนึง แล้วก็ aorta จะอยู่ค่อนซ้ายไปนิดนึงนะครับ ลักษณะสำคัญที่ใช้แยกตัว ไอ วี ซี กับ aorta ก็คือ หนึ่ง aorta เนี่ยตัวจะไม่ต่อกับตัว heart โดยตรงนะครับ แต่ ไอ วี ซี เนี่ยจะต่อกับตัว heart สามารถเห็นได้นะครับ แล้วก็ aorta เนี่ยถ้าเราไล่ดีๆเนี่ยจะมี branch ที่ออกมาจากตัว aorta ก็คือ celiac trunk ก็คือ branch ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอส เอ็ม เอ นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะคล้ายๆเครื่องหมายถูกถ้าเรามองดีๆนะครับ ก็จะเรียกว่า Nike sign นะครับ ส่วนตัว aorta เองเนี่ยตรง location เนี่ยจะพบว่าจะมี distal esophagus อยู่ข้างหน้ามันนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะสำคัญของ aorta นะครับ ส่วน ไอ วี ซี ถ้าเรา demonstrate ได้ว่าตัวเส้นเลือดเนี่ย drain เข้าต่อกับ heart ได้โดยตรงเนี่ยแสดงว่าตัวนี้เป็น ไอ วี ซี นะครับ แล้วก็ลักษณะสำคัญของ ไอ วี ซี ก็คือจะพบ caudate lobe อยู่ข้างหน้าตัว structure นี้นะครับ หรือว่ามี hepatic vein มา drain เข้าอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของ ไอ วี ซี ต่อไปก็คือ structure อื่นก็คือเอ่อ esophagus เราก็จะเห็นหน้าต่อตัว aorta นะครับ แล้วก็จะต่อไปในตัวของ stomach pancreas ในวิวนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็น cross sectional นะครับ เห็นเป็นแว่นๆนะครับ แต่เดี๋ยวจะ demonstrate อีกทีหนึ่ง portal vein เนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของ left portal vein ซึ่งมีลักษณะมี echogenic wall อย่างนี้นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกนในวิวนี้ก็จะพบเป็นลักษณะของ left lobe liver ซึ่งมีลักษณะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ซึ่งซึ่งเป็น cross sectional scan นะครับ อ่าเราจะเจอ ligamentum teres ได้นะครับ อยู่ในตัวเนื้อ liver นะครับ แล้วก็จะต่อไปไปเป็น falciform ligament นะครับ แล้วก็เราจะพบส่วนของ left hepatic vein ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต่อออกมา drain เข้า ไอ วี ซี นั่นเองนะครับ ก็คือเห็นอันนี้เห็นปลายๆนะครับ แล้วก็เราจะพบตัว caudate lobe นะครับ ซึ่ง caudate lobe เนี่ยจะมี ligamentum venosum เป็น border สำคัญที่เราจะใช้แยกตัว caudate lobe แล้วก็ anatomy เนี่ยจะอยู่ประมาณหน้าต่อ ไอ วี ซี นะครับ ในวิวนี้ ทั้งหมดนี้เราควรจะเวลาฝึกเราควรจะ demonstrate ให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ฮัลโหล ในขั้นแรกนะครับ เราจะสแกนนะครับ เราจะเห็น heart นี่เราจะช้อนมือช้อนขึ้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มือช้อนขึ้นนิดนึง เราจะเห็นขอบ heart ที่มีการเต้นนะครับ ถ้าเราเลื่อนมือมาด้านขวานะครับ แล้วก็จะเจอ hepatic vein แล้วก็ ไอ วี ซี นะครับ ตามรูปนะครับ ถ้าเราบิดมาอีกด้านซ้ายแล้วก็จะมาเจอ aorta แล้วก็ esophagus ตามรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามลำดับนะครับ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวมาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลื่อนมือไปทางด้านขวานะครับ ก็จะเจอ ไอ วี ซี แล้วก็ hepatic vein นะครับ แล้วก็ heart นะครับ เลื่อนมาด้านขวา อ่า ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเจอ esophagus กับ aorta ตามรูปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดู anatomy อีก structure อีกอันหนึ่งก็คือ stomach หรือกระเพาะอาหารนะครับ ซึ่งอวัยวะนี้ก็จะต่อมาจาก อี จี junction ที่เราจะเห็นในส่วนของหน้าต่อ aorta ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา สะบัดซ้ายขวานิดนึงเราก็จะเห็น structure นี้ต่อกับตัว อี จี junction ลงมานะครับ เดี๋ยวลองเราไปดูกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามา start ที่จุดที่หน้าต่อ aorta เป็น distal esophagus หรือ อี จี junction นะครับ ลักษณะจะมีขอบสีดำแล้วก็มี hyperechoic ที่เป็นคล้ายๆลมหรือหรือ mucosa อยู่ข้างใน ถ้าเราเลื่อนโผล่ไปมาซ้ายขวาเราก็จะเจอเอ่อมันจะต่อกับตัว distal esophagus ลงมานะครับ แล้วก็จะเห็น Wall ของตัว stomach เนี่ยก็จะเป็นขอบสี สีดำนะครับบางๆ แล้วก็จะเห็น air content ที่อยู่ข้างในตัว stomach นะครับ จะมีลักษณะเป็น dirty shadow นี่ก็เป็นลักษณะสำคัญของ stomach นะครับถ้าลองไล่ดูซ้ายขวาก็จะเห็นตามรูปนะครับ ลองดู ต่อนะครับ คลิปนี้จะดู distal esophagus ที่ต่อกับ stomach ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูเลยนะครับถ้าเราวางท่า sagittal นะครับ เราก็ลากดูนะครับ ว่าเราอยู่ plane ของ ไอ วี ซี หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็แสดงว่าเราไปขวาไปนะครับ ให้เลื่อนมาด้านซ้ายคนไข้นิดนึงนะครับ เห็น aorta แล้วก็เห็น distal esophagus ใช่ไหมครับ เราบิดโผล่ไปด้านซ้ายนิดนึง ก็จะเป็น area ของเอ่อ distal esophagus ที่ต่อกับเอ่อ stomach นะครับ คือ gastric cardia นะครับ มาลองดูอีกทีนึงนะครับอพอได้ plane แล้วก็บิดไปด้านซ้ายคนไข้นิดนึง ก็จะเห็นมันต่อกันอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น part ของ distal esophagus ที่เทเข้าเอ่อ stomach นะครับ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการสอนสแกนในท่าดู left lobe ทั้งหมดนะครับ โดย ในคลิปนี้อยากจะขอให้ดูที่มือก่อน แล้วก็ดูที่อัลตราซาวด์ตามมานะครับ ทีละรอบนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ โอเค โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นการสแกน left lobe นะครับ ถ้าเราเลื่อนอ่าถ้าเราได้ plane ไอ วี ซี แสดงว่าออกมาด้านขวานิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าได้เอ่อเลื่อนมาเนี่ยด้านซ้ายคนไข้นิดนึงก็จะเห็น aorta กับ esophagus นะครับ พอเลื่อนสู่เทคนิคคือเมื่อชน rib แล้วเนี่ยเราก็ต้องเอ่อบิดแล้วก็ช้อนขึ้นนิดนึงเพื่อให้เห็นขอบทั้งหมดของทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายคนไข้อ่ะลองดูนะครับ อันนี้เราเลื่อนไปด้านขวา พอติดแล้วเราบิดนิดนึงเพื่อเพื่อช้อนหาให้หาเนื้อตับมากขึ้นนะครับ อลองดูอีกทีหนึ่งนะครับใช้เลื่อนก่อนนะครับ ถ้าเห็น ไอ วี ซี ต้องอยู่ขวา ถ้าเห็น aorta แสดงว่าอยู่ซ้ายนะครับ แล้วเราเลื่อนพอมาชน rib แล้วเราก็บิดจนครบนะครับ เห็นรูปทางอัลตราซาวด์เนี่ยเห็นเอ่อลิเวอร์จนเห็นหมด อ่า นี่จนหมดนะครับ แล้วก็ เสร็จนะครับ นี่คือเทคนิคที่ทำให้เรารู้ว่าเราสแกนคนไข้ได้หมด left lobe ทั้งหมดนะครับ เป็นเทคนิคที่ต้องต้องฝึกทำนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดู structure ต่อไปก็คือตัว caudate lobe นะครับ การจะดู caudate lobe นี่เราจะใช้ plane ของ ไอ วี ซี นะครับ มันจะเป็น fixed anatomical location นะครับ caudate lobe นี้จะอยู่หน้าต่อ ไอ วี ซี เสมอนะครับ ส่วนของ caudate lobe เนี่ย จะมี boundary ก็คือขอบเขตของมันจะแบ่งด้วยมี landmark ก็คือไอตัว ligamentum venosum นะครับ ซึ่งจะอยู่เป็นขอบบนของตัว I ตัว caudate lobe นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็หา caudate lobe ก่อน เรา identify I V C ให้ได้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นตัว caudate อยู่ข้างหน้ามันนะครับ เราจะสังเกตว่าจะมี ligamentum สีขาวๆอยู่ข้างหน้าตัว caudate lobe ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น landmark นะครับ อันนี้นะครับ I V C caudate lobe แล้วก็ ligamentum venosum นะครับ อลองดู ขั้นแรกอีกทีนึงนะครับ เรา identify I V C ก่อน แล้วก็จะเห็น structure ที่สำคัญก็คือตัว caudate lobe ตามรูปนะครับ อ่านี่จะมาด้วยกันเสมอนะครับ I V C caudate lobe ligamentum venosum นะครับ จะมาด้วยกันเสมอนะครับ